โชว์นี่
ไอ้โชว์นี่
โชว์นี่
เดี๋ยวฉันโชว์นี่เดี๋ยวฉันโชว์ว่าเรือดำน้ำอันนี้เรือดำน้ำ
เดี๋ยวผมก็ปล่อยเมื่อเรายกขึ้นครับ
นะคะเราก็ได้ขวดอันนี้กันนะคะ
น้องๆก็ช่วยพี่ด้วยนะ
เราได้ศัพท์อังกฤษ
ยกมือไหว้ยกมือไหว้เลย
พอเราได้ปั๊บเราก็ได้
เราก็แบบจะเทนะคะก็เรารับใจแบบวิดีโอได้ไหมครับ
ถ่ายเป็นวิดีโอเลย
ขอบคุณเพื่อนผู้ใหญ่
ฉันจะปาจะล
ทำอะไรคะได้คำศัพท์แล้วทำอะไรจ๊ะ
แม่ปีค่ะ
อาโตโตได้หมวดไหนลูก ผักไหนดูขอดูซิชอบหมวดไหน โอ้หมวดผักโอ้กินแล้วสุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงอ่ะเด็กๆเขากำลังใช้สื่อที่วสันต์
หนึ่งสองสามขอบคุณครับ
ทุกคนเขาขอบคุณแล้วเด้อวสันต์อันนี้วันนี้ได้ใช้ประโยชน์
มันเล่นไงวะ
จากสื่อที่มาเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษดีมาก เพราะว่าของเราก็
คอยดูนะ
ไม่ค่อยได้ซื้อให้เขาใหม่
หนึ่งคอยดูนะจะซื้อคือจะรวดไปนอก
อันนี้สีสันมันก็สวยงาม อันนี้ไม่พูดอะไรเลย อันนี้ดูอย่างเดียวอ้าวคนนี้กำลังสนใจเรื่องผักสุขภาพเขาจะดีมากเลยอ่ะถ้าเห็นแล้วเธอก็ลงมือได้เด้อ ลงมือได้เลยจ้า เด็กๆกำลังสนใจอยู่
เพราะไม่เคยเล่นอ่ะล้อเล่น
เออ ไม่ได้เล่น บอกว่าคุณย่าใจร้าย วันนี้คุณย่าใจดี เนื่องจากมีสื่อว่างั้น โอ้ยเนาะ
นี่คุณย่าจะมาขายของนะ
เออรู้จักปลาล้อเกณฑ์นักเรียนก็ได้